นี่
ตา
มาก่อนอื่นเราไปยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันดีกว่ามาเช้านี้
อ้าวลงเรียนเรียน
เด็กๆยืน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  ยืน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 
ยืน
ยืนยืน
ไปเลย
มายืนยืน
ลงมาดีๆพัตเตอร์ครับอย่าทำเป็นเล่นมันทุกเรื่องดีครับ
ยืนนะ มายืนยืนยืน มาท่าที่หนึ่งกางแขนเลยกางแขนกางแขน กางแขนเสร็จแล้วบิดซ้ายขวานับ1 ถึง 10 1 2 3
สอง สาม
4
สี่
5 6 7 8 9 10นะต่อไปมือทั้งสองข้างยืดอยู่ข้างลำตัวยืด1 2 3 4 5 6 7 8 9
หก
10ต่อไปสะบัดแขน1
แปด
2 3
ดีๆครับพัตเตอร์ครับ
สี
4
มันจะเล่น่อะไรทุกเรื่องนะ
5
หก
6
เจ็ด
7
แปด
8 9 10เอาต่อไปมือแตะไหล่มือแตะไหล่ไปหมุน1
10 6
2
4 4
3
2 5 6
4 6
8
7
7
8 9 10เอามือจับเอวมือจับเอวไปหมุนเป็นวงกลม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวต่อไปหมุนกลับหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวต่อไปสะบัดขาสะบัดขาไปข้างหน้าเลยสะบัดขาไปยืด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวต่อไปจับหัวเข่ายืดงอสลับกันนะจับหัวเข่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากเลยนี่เป็นยังไงกันบ้างเรายืดเส้นยืดสายแล้ว ต่อไปเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันโอเคไหมครับผม โอเคไหม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นออกกำลังกายพร้อมๆกันเลย ไปเตรียมตัว
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet.
เตรียมตัว
If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, do all three.
ปรบมือขยำฮูเล่
If you're happy and you know it, do all three.
เก่งมาก ปรบมือขยำฮูเล่
If you're happy and you know it, you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ปรบมือขยำฮูเล่ สะบัดมือนี่เยี่ยมยอดเลย สะบัดมือนะครับนี่
เอาเร็ว
เก่งมาก เตรียมตัว
If you're happy and you know it, clap your hands.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, clap your hands.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
ปากกา วิเศษ
ปรบมือ
ปากกาวิเศษจงมา
Happy and you know it, stomp your feet.
ขยำเท้า
If you're happy and you know it, stomp your feet.
ขยำเท้า
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know
เดี๋ยวถ้าล้มก็ต้อง
เย็นก็ลงไปไปหลังบ้าน
it,
ขยำเท้า
จะไปข้างนอก
ร้อย ขยับ
happy and you know it, shout hooray.
ปรบมือ
If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
Happy and you know it, do all three.
ปรบมือขยำฮูเล่
If you're happy and you know it, do all three.
ปรบมือขยำฮูเล่
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ปรบมือขยำฮูเล่ ไปหมุนเป็นวงกลมเลยเก่งมาก
เร็ว เธอลูกเธอจะมีใหญ่แล้ว
เยี่ยมยอดเลย ไปกันต่อเลยอย่าปล่อยให้เวลาข้ามไปกับผลงานสนุกสนุกกับคุณครู ปรบมือครับปรบมือเยี่ยมยอดเลย อ้าวต่อไปก้าวชิดก้าวชิดก้าวชิดเยี่ยม ก้าวเยี่ยมอึ๊บ ก้าวชิดก้าวชิดเยี่ยม อ้าวแขนด้วย เยี่ยมยอด อ้าวยืดอึ๊บ ไป เก่งมาก เอาทั้งสองข้างเลย เอากางไว้
เอาแล้ว
เอาสลับข้าง เอาสะบัดมือ เอาแขน
ถูกยาก
อ้าวแกว่งแกว่ง เยี่ยม สุดยอด
แต่ครู มันยืดแล้ว
เยี่ยมยอดเลยไปอีกหนึ่งผลงานเพลงเดี๋ยวค่อยมาพักกัน อีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลง
ยาก จับ จับ
เดี๋ยวค่อยมาพักกัน ไปเตรียมตัว อ้าว
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา
เตรียมตัว
จับแขน จับขา
เก่งมาก
แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เยี่ยมยอด
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เตรียมตัว
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับกระดือ จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับกระดือ
เตรียมตัวเร็วจับกันถูกหรือเปล่านะเร็ว
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เร็ว
จับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา
อ้าว เตรียมตัว
จับแขน
อ้าว
จับขา
อีกรอบ
แล้วก็จับสะดือ
เก่งมากครับผมปรบมือให้กับตัวเองหน่อยโอ้โหสุดยอดเลยลูกศิษย์คุณครูก้อง โอ้เหนื่อยกันหรือเปล่าครับเหนื่อยไหมเอ่ยไม่เหนื่อยนี่เห็นไหมวันนี้เรามีวิตามินซีที่ทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรง
หัวหน้าสบาย หน้าสบายเฉย หน้าสบายเลยอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเช้านี้ใครดื่มนมหมดกล่องแล้วยกมือขึ้นหน่อยดื่มนมหมดกล่องแล้วนี่ดื่มนมหมดกล่องแล้ว
หน้าสบาย บ๊ายบาย
เห็นไหมเด็กๆดูแลสุขภาพได้ ดีเยี่ยมนี่เดี๋ยววันไหนเด็กๆมาโรงเรียนแล้วครูก้องจะแจก
หัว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 ไหลจับไว้ไว้
เด็กๆมาโรงเรียนแล้วครูก้องจะแจกรางวัลให้กับเด็กๆทุกคนเลยนี่เพราะเด็กๆตั้งใจ ดูแลสุขภาพนี่ตั้งใจดูแลสุขภาพ นอกจากเราดูแลสุขภาพ
ถูกก็
ด้วยการดื่มนมดื่มน้ำแล้ว
ถูกได้หรือเปล่า
เราจะต้องดูแลร่างกายด้วยการทำอะไรด้วยเอ่ย แปรงฟัน แล้วก็ล้างมือบ่อยๆเด็กๆยังจำกันได้อีกหรือเปล่าว่า ฟันของเรานั้นน่ะมีฟันอะไรบ้างนะ ฟันน้ำนมกับฟันแท้ใช่ไหม
มีหนอน
ไปนั่งลงไหม
มีหนอนมีหนอนมา
ฟันน้ำนมกับฟันแท
นั่งลงเป็นไห้ม
กิน
ฟันน้ำนมของเรามีทั้งหมดกี่ซี่แล้วนะคุณก้องเคยบอกแล้ว
แต่ขนาดนั้นนี่นะ
กี่ซี่แล้วนะ
เต้น
20โอ้ยเก่งมากเลยครับโอ้มีทั้งหมด20ซี่ฟันน้ำนมของเรามีทั้งหมด20ซี่แต่เมื่อการเวลาผ่านไป ฟันน้ำนมของเรานั้น บางคนอาจจะหลุดอาจจะหักไป
เดินมา เอาเก้าอี้มายืนโชว์ให้ทุกคนดู
แล้วก็จะมีฟันอะไรเอ่ย ฟันแท้ จะมีฟันแท้ มาทดแทนฟันน้ำนมของเราซึ่งฟันแท้นั้นจะมีทั้งหมดกี่ซี่แล้วนะ
ว่าแต่ขณะนี้เขาทำเก่งเดี๋ยวเรารู้จะบอก
32 ซี่
สาม
เก่งมากน้องที จะมีทั้งหมด32ซี่นะฟันแท้จะมี32ซี่ซ
เดี๋ยวจะติดึลงไปเลยนะเดี๋ยวทำให้จะหาเรื่องนะ
่งถ้าเด็กๆไม่ดูแลรักษาฟันแท้หรือไม่แปรงฟันนั้น
อะไร
ฟันแท้ของเราอาจจะหลุดหายไปเลยนะว้าว ว้าวหายหลุด หายไปเลยนะแล้วเด็กๆทราบหรือเปล่า
คุณครูก็
เพิ่งมาทำไม
ว่าไงคะ
คุณครูก็
ถ้าเด็กๆ
พี่เขา พี่หนู โยก จะหลุดแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นพี่หนูอาจจะเป็นฟันน้ำนมนี่แล้วจะมีฟันแท้
พี่หนูจะโยกจะหลุดแล้ว
จะมีฟันแท้แทรกขึ้นมาแล้วรู้หรือเปล่าใคร ชอบกินลูกอมช็อกโกแลตบ้างยกมือขึ้นหน่อยกินช็อกโกแลตลูกอมน้ำอัดลม ว้าวชอบกินกันทุกคนเลยละสินี่ครูก้องก็ชอบเหมือนกันแต่เด็กๆรู้หรือเปล่า ว่าในน้ำอัดลมในน้ำอัดลมนั้นและลูกอม และช็อกโกแลตจะมีความหวาน ที่จะคอยเกาะตามฟันของเรา อาการแรกอันดับแรกเลยฟันก็จะเหลืองนี่ลองยิ้มดูนี่ลองยิ้มดูลองยิ้มดูใครฟันเหลืองบ้างแปลว่ากินช็อกโกแลตบ่อยแน่ๆเลยกินลูกอมบ่อยๆแน่ๆเลย นอกจาก จะฟันเหลืองแล้วต่อไปลองอ้าปากดู ฟันของใครเริ่มดำแล้วนะอุ้ยจะเริ่มดำแปลว่า อุ้ยจะเริ่มจะมีตัวสัตว์ประหลาดไปเกาะที่ฟันหลังจากนั้นเด็กๆก็จะเป็นยังไงโอ้ยโอ้ยช่วยฉันด้วยโอ้ย ปวดฟันนี่นะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกหนูเป็นอะไรคะโอ้หนูปวดฟันเพราะหนูไปแอบกินช็อกโกแลตมาเมื่อคืนนี้เองโอ้ยนี่นะถ้าเด็กๆกินช็อกโกแลตหรือกินลูกอมแล้วไม่แปรงฟัน เชื้อโรคหรือหนอน
ได้แปรงฟันด้วยครับได้แปรงฟันด้วยครับ
ครูก้องบอกแล้วว่ากินได้แต่กินแค่นิดเดียวให้พอรู้รสชาติหวานหลังจากนั้นเราจะต้องแปรงฟันนี่
กินช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตแล้วก็แปรงฟันด้วยครับ
เห็นไหม ใช่
กินขนมช็อกโกแลตแปรงฟันด้วยครับ
เก่งมาก นี่
ขนมเผ็ดด้วย
เราจะต้องแปรงฟัน
โอ้ได้แล้วคุณก้อง
เรากินช็อกโกแลตกินลูกอมเราจะต้องแปรงฟันเหมือนเพลงนี้เลยเตรียมตัวไปออกกำลังกายกันอีก
เริ่มตอนมันจะ หัวหดหลังมาแล้วก็เอาหมอออก เอาหมอเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมอช่วยเหรอ
อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะ ฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน
ดา ช่างให้ไปโรงเรียนเปิดเพลงให้หนูด้วยนะ
อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆสัก2 นาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างทุกวันแล้วเธอนั้น ฟันแข็งแรงอยากฟันแข็งแรง
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าถ้าอยากฟันแข็งแรงเด็กๆจะต้องทำยังไงนะครับ แปรงฟันนี่อย่างน้อยวันละกี่ครั้งนะ2 ครั้งนี่แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนี่แปรงตอนเช้า
พี่แปรงฟัน
แล้วก็
พี่แปรงฟันเยอะมากเลยครับคุณครู
เก่งมากเลยครับน้องทะเลของคุณครูนี่เห็นไหมให้ดีเด็กๆแปรงฟันเช้า
สวัสดีค่ะ
เก่งมากทุกคนเลย ทุกคนเก่งมากเลยรู้จักแปรงฟันเช้าแล้วก็เย็นให้ดีนะเด็กๆแปรงทุกครั้งหลังทานอาหารนี่นอกจากเราแปรงฟันแล้วเด็กๆยังทราบหรือเปล่า
คุณครูครับ
ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของเรา นอกจากอาบน้ำสระผมแล้วเราจะต้องทำยังไงด้วยนะ
ล้างมือ
เก่งมากเลยครับเราจะต้องล้างมือเห็นไหมครูก้องเน้นย้ำตลอดเวลาเลยถ้าเด็กๆล้างมือ
บ่อยๆ ล้างมือ บ่อยๆจะได้เชื้อก็เชื้อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเด็กๆไปหยิบของเล่นนี่หรือไปหยิบลูกบิดกลอนประตูเปิดประตู
ด้วย
หรือบางคน
2 นาที
อาจจะเงา นิ้วไปเกาหัว ไปแคะหูแคะจมูกเชื้อโรคที่อยู่ในไหนเอ่ยในซอกเล็บหรือในระหว่างนิ้วของเราอาจจะเข้าไปทางจมูกเข้าไปทางปากก็ได้หลังจากนั้นเชื้อโรคก็จะเข้าไปทำลายอวัยวะภายในของเราแล้วเราก็จะแอว หลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเราไปที่โรงพยาบาล
ต้องใส่แมส
ให้คุณหมอรักษา
นะ ต้องใส่แมสต้องเอาแอลกอฮอล์ไปห้ามลืมแอลกอ่ฮอล์
ใช ครับเราจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่ที่สะอาด
โอ้ยยังคะ
เห็นไหมเด็กๆยังจำกันได้อีกหรือเปล่าว่าวิธีการล้างมือนั้นมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนแล้วนะ การล้างมือมี
7 ขั้นตอนต้องใส่แมสด้วยแล้วก็จะต้อง
เก่งมากเลยครับการล้างมือมีทั้งหมด7ขั้นตอนขั้นตอนที่1มาเรามาทบทวนกันหน่อยขั้นตอนที่1เอาฝ่ามือมาถูกัน
ขอโทษนะค
ขั้นตอนที่ 1ฝ่ามือ
เออ แข แล้วก็
ฟันปาก
ขั้นตอนที่สอง
ไปซื้อของกินแล้วใส่
ล้างมือดิล้าง
ฝ่าหลังมือนี่ขั้นตอนที่สอง
แมสด้วยใส่แมสด้วย
ขั้นตอนที่สามล่ะขั้นตอนที่สามนี
มาใส่แมส
่
เพื่อนล้างมือใหญ่แล้วมันล้างมือเป็นปาก
ขั้นตอนที่สาม
การที่เราทำค่าไป
ขั้นตอนที่สี่
ว่ามันมีตัวเยอะเกิน
ขั้นตอนที่สี่นี่กำกำกำนี่กำกำกำ
ในห้องน้ำ
ตอนที่สี่
แรงเกิน
ขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนที่ห้าทำยังไงนิ้วมือกำหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนนะขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่ห้า
ทำไม
ขั้นตอนที่หกขั้นตอนที่หกนิ้วแหลมแหลมหนึ่งข้างแบถูถูถู
เย็นค่ะ
เก่งมากครับ ขั้นตอนที่หกนะขั้นตอนที่เจ็ดล่ะ กำแล้วก็หมุนหมุนหมุน ขั้นตอนที่เจ็ดนะ เตรียมตัวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเต้นประกอบเพลงกันว้าว พร้อมไหมครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ล้างมือบ่อยๆล้าง
โอ้
มือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
บอกภาษาถึง
ล้างมือบ่อยๆล้างมือ
เตรียมตัว
บ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้าง จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
โค วิด
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เตรียมตัว
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
เก่งมากเลย
ข้อที่สองนั้นต้องเอาล้างมือถูล้างมือ
ไปเรื่องค่ะ
ข้อที่สามต้องเอาล้างมือถูฝ่ามือ
เก่งมาก
ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ
เก่งมาก
ข้อที่ห้าต้องถู
หัวแม่มือ
มือ ข้อที่หกเอาไว้นิ้วทุกวัน
แหลมแหลมหนึ่งข้าง
และข้อที่เจ็ดทุกวันต้องล้างข้อมือ
ข้อมือ อ้าว
ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
เก่งมาก
ๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
มาตบมือเหรอ
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมันล้าง
ซึ่งหนู
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้าง
อยากจะ ปวด นะคะ อยากจะมีชอบแล้ว
กันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ยิ้มแย้ม
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูก
ยิ้มแย้มแจ่มใส
นี้ทำง่ายเหลือเกิน
เอายังตัว
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
เยี่ยมยอด
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ
ข้อที่สามต้องเอาล้างมือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกลางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ
อ้าว
ทำประจำแบบดีดีดี
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย
เห็นไหมเก่งมากเลยครับเด็กๆทุกคนเห็นไหมล้างมือบ่อยๆร่างกายของเราก็จะเป็นยังไงครับ
ปิดสิ
แข็งแรงนะล้างมือบ่อยๆร่างกายของเรานั้นก็จะแข็งแรง
แข็งแร ง แข็งแรง
ดูตาติด
ลงไปชำระ
ก็ได้รับวิตามินจนครบ
ลูก
เริ่มเปิด
ถ้วน
คนตายอ่ะ
เสียง
ร่างกายของเด็กๆก็จะมีภูมิคุ้มกันและมีภูมิต้านทานในการ
ชิค เขียนตรงนี้ ไม่ได้ อยู่กับชีด้วย
ฆ่าโควิดนี่เองสวัสดีครับน้องกูเบอร์มาแล
พี่ยาเสร็จ้แล้วครับ
วนี่ เป็นยังไงเอ่ยกูเบอร์นี่
อ่ะพ่อนั่งดูอยู่ต้องกระดาษ
เห็นไหมร่างกายของเราก็แข็งแรงเห็นไหมเราอาบน้ำ
อะไร ไปตอนเลขก็ได้
ดื่มน้ำที่สะอาด
ไปไหน
หายไปไหนบอกครูก้องก่อน
ดื่มนมหมดกล่อง
เติมฟังก่อน
ทานอาหารให้ครบกี่หมู่เอ่ย
อันนี้เหรอ
5 หมู่นี
แปรงฟัน่
ทานอาหารให้ครบ5
แล้วก็สระ
เข้ามา
หมู่หลังจาก
ผม
เร็วๆอยากเห็นหน้าเร็ว
นั้นแปรงฟั น ล้างมือบ่อยๆถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกเด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรนะ
ติดเหมือน กันเนี่ย
สวมใส่แมสสวมใส่เฟสชิลด์เห็นไหม
ดู
วิตามินเยอะแยะเลยวัคซีนเยอะแยะเลยสำหรับเด็กๆนี่แต่เด็กๆจะต้องปฏิบัติกันด้วยนะว้าวกูก้องหัน ไม่มองเวลานาฬิกาของเราโอ้โหทำไมนาฬิกาของเรามันช่างหมุนเร็วซะเหลือเกินนะโอ้ทำไมเด็กๆทราบกันหรือยังว่าตอนนี้เราอยู่ชั้น K อะไรแล้วนะ K2 ว้าวตอนนี้โรงเรียน
เททู
ตอนนี้โรงเรียนของเราโรงเรียนบ้านต้นไม้ของเราปรับปรุงนี่ปรับปรุงห้องเรียน
แล้วครับไปไหนหมดล่ะครับ ไม่น่ารัก
ปรับปรุงห้องเรียนปรับปรุงสนามเด็กเล่นมีหญ้าที่เขียว มีสนาม ที่วิ่งใหญ่โตเลยโอ้โห
ดูดีๆดู
ๆเอาครูก้องสวัสดีครับก่อน
มีของเล่นในห้องเรียนใหม่ด้วย เด็กๆอยากเห็นสนามหญ้าที่เขียวแล้วก็กว้าง
โอ้เห็นใหม่เลย โอ้โห
ขวางหรือเปล่าอยากเห็นหรือเปล่า นี่อยากมาโรงเรียนหรือเปล่าถ้าอยากมาแล้วขอลองนิ้วหน่อย
เห็นไหม
นี่อยากมาโรงเรียนแล้วครูก้องก็อยากให้เด็กๆมาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครูก้องจะพาเด็กๆไปเต้นออกกำลังกายกันข้างนอกดีไหมดีไหม
เอ้า ดีไหมคะ
ดี ข้างนอกเดี๋ยวครั้งหน้าครูก้องจะพาเด็กๆไปเต้นออกกำลังกายกันที่
ทำแล้วครูก้องบอกว่าทำใหม่แล้ว
ด้านนอกเลย เด็กๆจะได้เห็นวิวแต่หญ้าสวยๆตึกใหม่ๆด้วยนี่สำหรับวันนี้
บ้านหนูมียุงเต็มเลย
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นี่เด็กๆทุกคนพนมมือพร้อมๆกันเลย
บ้านหนูมียุงเต็มเลย
พนมมือพร้อมๆกัน
คุณครูก้องคะบ้านหนูมีเต็ม
มีสติกเกอร์เหมือนกันนะเด็กๆจะพนมมือพร้อมๆกันอ้าว
ทำอะไรพัตเตอร์ครับ พนมมือขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณ
กล้องหายไปไหนแล้วเนี่ยกล้องกูกล้องตัดอีกแล้ว หายไปไหนแล้ว
ขอบคุณครับ
นี่
ทำดีๆตามเขาสิครับ
พนมมือพร้อมๆกันสวยๆหล่อๆพร้อมๆกัน
ขอบ ครับ
1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบ
ค่ะนี่แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า
ขอบคุณ ครับครูก้อง
นี่ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว
มันจบได้ยัง เมื่อไหร่ เวลาจะหมดเนี่ยฮะ เวลา
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ พบถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงและอย่าลืมหมั่นล้างมือแปรงฟันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ออกกำลังกายห้องออกกำลังกายขอบคุณครับ
ย มืออำลา
ขอบคุณครับ
พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกัน
น่ารัก น่ารักดีกว่าพัต
วันหน้า
เตอร์ไปเต้นแล้วเต้นกาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ